อ้าวมีอีกประเด็นครับทุกท่านทนายธรรมราชอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของบอสบอสหลายๆบอสนะครับผมโดยเฉพาะบอสพอ นะครับกับ The Icon The Icon Group นี่แหละนะครับทุกท่าน เกี่ยวกับ เอ่อจะเป็นลูกโซ่หรือเปล่าหรือไม่เป็นนะครับผู้เสียหายก็เยอะแต่ถามว่าคนที่ออกมาปกป้อง The Icon มีไหมก็มีนะ คุณยายอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้แกขายของใน TikTok นะครับเออก็เห็นว่า ขายดีนะแกขายดีนะครับอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมกับทางบอสพอด้วยเพราะว่ามีคนมาออกมาปกป้องด้วยแล้วก็แบบ เขาตั้งใจขายจริงๆแล้วเขาก็ขายได้ เอออันนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่าประเด็นก็คือทนายธรรมราชนี่แหละทุกท่านเชื่อมจิต นะเดี๋ยวเชื่อมจิตนี่ยังไม่จบนะเออแต่ทนายธรรมราชเองก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีเชื่อมจิตนะครับในช่วงนี้ แต่ว่า มารู้สึกว่าจะโพสต์หาแต่ต้นอ้อโพสต์หาแต่หนุ่มกรรชัยนะครับผมอยู่เรื่อยๆนะ ก็ไม่ไม่พลาดนะครับผมสำหรับโพสต์นี้นะผมก็เลยเอามา เอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่ามีการพาดพิงไปถึงหนุ่มกรรชัย นะครับ เออ นะ นี่ ก็เป็นเป็นการแซะนั่นแหละนะครับผมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าทาง ทนายธรรมราชเองกับ หนุ่มกรรชัยนี่เขาก็แบบ จะบอกว่ายังไงดีไม่กินเส้นกันใช้คำนี้แล้วกันไม่กินเส้นกันก็มีคดีความกันอยู่ นะครับตามที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันเราติดตามกันมานานเราก็คงจะรู้นะทุกท่านแต่ถามว่าทนายธรรมราชเองโพสต์ออกไปเนี่ย นะครับจะบอกว่าชื่นชมหนุ่มกรรชัยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเออ อ่ะมาดูว่าโพสต์ว่าอะไรปกติพี่หนุ่มจะมาตอบนะ ปกติเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะพี่หนุ่มจะอดตอบไม่ได้จะตอบตลอดเลย แต่รอบนี้ พี่หนุ่มอาจจะแบบไม่สนใจ ปล่อยผ่าน ไม่ให้ค่าหรือเปล่าหรือยังไง มาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปไล่คอมเมนต์ โพสต์ว่า boss นะครับขึ้นต้นเป็นภาษาอังกฤษนะ boss boss กรรชัย แห่งค่าย LYO หรือ Y อ่าหรือ L Y Y O เนี่ยนะครับผม <coughs> ขออภัย <coughs> ยังไม่หายดี นะครับ อ่าแห่งค่าย วาย โอ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด วาย โอ นี่พี่หนุ่มก็ ไอ้ที่ปลูกผมอะเนาะฉีดฉีดอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยผมกำลังใช้ของอันนึง นะครับก็ใช้ดีอยู่ก็เลยแบบไม่อยากเปลี่ยนตอนแรกว่าจะใช้ของของค่ายของพี่หนุ่มนี่แหละ แต่ว่า วันที่ผมไปโหนกระแสน่ะนะครับลืมสอบถาม แต่ที่นี้ผมเรียกว่าผมได้ใช้อันนี้มาแล้วนะครับค่ายนี้มาแล้ว นะจำชื่อค่ายไม่ได้แต่เขาบอกว่ามันต้องใช้อย่างน้อยต่อเนื่องกันนะครับผมอย่างน้อยก็ สี่ห้า เดือน มันถึงจะเห็นผลแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน เมื่อก่อนผมใช้ไม่ถึงสองเดือนแต่ละค่ายผมเปลี่ยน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 ก็ใช้มาเป็นสิบค่าย ไม่เห็นผลสักที พอค่ายนี้เขาเขาพูดไว้ในในในการโปรโมทโฆษณานะเขาบอกว่ามันต้องใช้ขั้นต่ำสี่เดือน ผมก็เลยขอใช้อันนี้ก่อน ผมตั้งใจว่าเป็นค่ายสุดท้ายแล้วนะ แต่ก็ยังแบบอ่ะถ้าค่ายนี้แบบหลุด สี่ห้า เดือนไปแล้วไม่ได้ผลผมก็จะเปลี่ยนไปของพี่หนุ่ม แล้วก็จะไม่ใช้อีกเลย นะครับ ที่ตั้งใจไว้นะครับ หรือค่ายนี้อาจเป็นค่ายสุดท้ายก็เป็นได้ <laughs> ต้องดูก่อน แต่ของพี่หนุ่มเนี่ยของ LYO เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า รีวิวดีอยู่นะรีวิวดีนะครับ แล้วก็มีคนใช้จริงนะขายจริงนะครับ ไม่ได้หาตัวแทนนะครับ เขาไม่ได้เขาไม่ได้สอนออนไลน์หาตัวแทนนะครับนะ ธรรมราช <laughs> นะ อ่ะอ่านต่อนะครับทุกท่านนะ บอสกรรชัยแห่งค่าย LYO บุกกองปราบ กับผู้เสียหายแจ้งจับบอสพอแห่งค่ายเดอะไอคอนดูกันยาวๆงานนี้สนุกแน่ นะครับถ้าดูเผินๆก็อาจจะเป็นการชื่นชมหนุ่มกรรชัย นะครับหลายคนก็ไปกดขำกันนะครับผม หลายคนไปกดขำมันเยอะมากนะครับ อ่า ก็ ทีนี้ทนายธรรมราชเองก็มาเม้นต่อนะเม้นต่อในพวกตัวเองนั่นแหละยังไม่จบ ผมก็หาเม้นของพี่หนุ่มกรรชัยนะพยายามเลื่อนหานะมันก็ไม่เจอเว้ย นะครับ มันไม่เจอ นะครับ แต่ก็มาเจอเม้นของทนายธรรมราชเลยว่า งานนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือไม่อย่างไรนี่นะครับผม พยายามจะสื่อสารให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเนี่ย ทางของพี่หนุ่มเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย เนี่ยก็เลี่ยง เลี่ยงกฎหมายโดยการตั้งคำถามว่าหรือไม่อย่างไรนี่นะนี่ผมก็รู้เหมือนกัน ผมใช้ประจำครับประโยคนี้ นะครับ อ่า นะ ก็ตั้งคำถามเข้าไป ปรากฏว่า เอฟ ซี พี่น้องประชาชนที่ส่งกำลังใจไปให้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ส่งกำลังใจให้พี่หนุ่มนะกันเยอะอยู่ นะครับ แต่มันมีเม้นต์หนึ่งที่ทนายธรรมราชไปตอบนะผมขออนุญาตอ่านเม้นต์นี้แล้วกัน นะครับ ช่วงนี้ดูพี่ อ่าช่วงนี้พี่ดูเครียดๆลองปล่อยวาง อ่า ความอาฆาตพยาบาท อ่าพี่น่าจะสงบขึ้น กลับมาเป็นทนายของชาวพุทธเหมือนเดิมที่ใครๆต่างก็ศรัทธาในอุดมการณ์ของพี่ แต่ตอนนี้มันดูเหมือนพี่พยายามล้างแค้นอ่ะนะ อาค่ะเออเขาเป็นผู้หญิงอาค่ะ เออ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะจากใจแฟนคลับพี่คนหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี แต่เขาแต่ ชื่อ Facebook เขานี่เป็นโรงแรมนะน่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมอะไรสักที่นะครับ ทนายธรรมราชมาตอบนะ เออ มาตอบนะครับผมมาตอบนะ แล้วก็ตอบเยอะด้วยนะครับผม ตอบเยอะด้วยนะ ไม่ได้ตอบน้อยนะครับผม ตอบเยอะด้วย ก็แสดงว่า ทนายธรรมราชเองนี่ก็ให้ความสนใจกับเม้นต์นี้นะครับเพราะคนก็กดไลค์เยอะอยู่ นะครับ ถ้าตอบอันเดียวผมก็คงไม่สนใจแต่ว่าตอบเยอะ แกก็ตอบว่า เอ่อไม่ได้ไม่ได้แค้นครับสิ่งที่ผมทำไปทุกอย่างมีเหตุและผล นะครับเอาที่ทำไปที่โพสต์ไปเนี่ยมีเหตุและผลใช่ไหมเนี่ย มันมีเหตุและมันมีผล อ้าวคนนึกว่าชื่นชมหนุ่มกรรชัยจริงๆไม่ได้ชื่นชมใช่ไหม เออ นะครับ ก็ แกก็เม้นตอบกับหลายๆคนนะ แกก็บอกว่าหนุ่มไอ้ไม่ใช่ ธรรมราชก็เลยบอกว่า โทรถามครับเดี๋ยวจะเล่า เดี๋ยวจะเล่าบอก ทำไมพิมพ์แบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ไม่ว่าเนาะเดี๋ยวจะเล่าบอกว่าท่าน อ่า อีกเม้นหนึ่งแกก็บอกว่า เป็นเรื่องของคนพุทธครับอ่า ก็มีคนเม้นถามเข้าไปนั่นแหละก็เลยตอบแต่ว่า คือจะบอกว่าไงดี Facebook มันปิดมันปิดกั้นคอมเมนต์ต่างๆอะไรมันเหลือไว้ไม่กี่คอมเมนต์อะไรเงี้ย เม้นต์สุดท้ายของธรรมราชก็ก็ก็ตอบไปอีกว่า อยากรู้ก็โทรถาม สิ โพสต์ให้เขาฟ้องก็โง่สิครับ อืมนะครับผม นี่ทนายธรรมราชก็ฉลาดนะเขาบอกว่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องโทรถามสิ อืม โพสต์ให้เขาฟ้องก็โง่สิครับ เขาก็เม้นไว้เม้นแรกนะเขาบอกว่าโทรหาเขาอะไรทำนองนี้เขาจะบอกเขาจะเล่าให้เขาจะเล่าบอกอะไรประมาณเนี้ย เขาก็แบบว่าให้ เอฟ ซี โทรหาเขาเขาจะเล่าให้ฟัง นะครับ เออแต่ถ้าเอามาโพสต์ก็ถูกฟ้องสิครับนี่ทนายธรรมราชนะครับผมก็จะเป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดจะไม่โพสต์ให้ตัวเองโดนฟ้องนะครับผม นะครับแต่ถ้ามีการโทรไปคุยเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นนะเท่าที่ดูจากคอมเมนต์ที่เขาที่ธรรมราชเม้นต์นะครับผม เออ นี่ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับผมก็สามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ได้ตามเหตุตามผลนะครับผม นะครับ เออก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมก็ไม่เกี่ยวนะผมมีหน้าที่นำเสนอแบบกลางๆส่วน เอฟ ซี จะเข้าข้างใครจะตำหนิติติงใครจะว่าใครเชิญตามสบายนะครับ ผมไม่เกี่ยวอย่างที่บอกไปเออ นี่ นะผมก็เก็บรายละเอียดมาฮะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับผม เออ นะโอ้คนที่เป็นทนายเขาก็เก่งเนาะเขาก็ฉลาดนะครับผมไม่เหมือนเราไม่เหมือนเราเนาะชาวบ้านตาสีตาสา นะครับนึกอยากจะแชร์ก็แชร์พอแชร์ปุ๊บถูกฟ้องปั๊บเลย บางทีเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะนะเราก็คิดเป็นเรื่องแบบสนุก อ่าตลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แชร์มาดันถูกฟ้องนะครับทุกท่าน โอ้ยนะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนื้อไว้ เออขนาดเราไม่ได้โพสต์เองนะเราแค่แชร์รูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถูกฟ้องนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวผมจะเอาผมจะเอาผมจะเอา เม้นนี้แหละนะครับผมไปเป็นไปเป็นพยานนะครับทุกท่าน <laughs> นะครับได้การเลยครับผม เออก็ก็เข้าท่าดีนะ นะครับเราก็ได้รับความรู้นะจากทนายธรรมราชว่าเวลาโพสต์อย่าไปโพสต์ให้คนฟ้องต้องโพสต์แบบนี้นี่นี่โพสต์แบบเนี้ยนะครับผมโพสต์แบบแซะแบบเนี้ยนะครับผมค่อยไม่ถูกฟ้อง <laughs> แต่ถ้าโพสต์ตรงๆเนี่ยงานเข้า <laughs> นะครับนะก็ต้องขอบคุณธรรมราชนะที่ให้ความรู้นะครับ <laughs> บังเอิญมาอ่านเจอนะครับได้ประโยชน์นะครับผมอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากดูโฆษณาจนจบดูคลิปดูจบดูโฆษณาดูจบเปิดการมองเห็นให้กับ เอ ไอ เราไม่ได้เสียอะไรเราเสียแค่เวลา นะครับแล้วก็ค่าเน็ตในทุกๆเดือน <laughs> นะครับฝากด้วยพอดีผมอัดคลิปสองกล้องนะครับ โอเค หลายคนจะบอกว่าทำไมจอนนี่มันมองข้างบน บางทีมันมองข้างล่างผมอัดคลิปสองจอครับผมสองกล้อง นะครับไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ